สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งศิลปะ เปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังผลงานชิ้นเอก และทำความรู้จักกับเหล่าศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง นักดนตรีผู้เป็นตำนาน ที่ไม่เพียงสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นที่จดจำ แต่ยังทิ้งเรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งไว้ให้เราได้เรียนรู้ ผม นักประวัติศาสตร์ศิลป์ ขอรับหน้าที่นำพาทุกท่านเดินทางผ่านกาลเวลาสู่โลก แห่งแรงบันดาลใจอันไร้ขีดจำกัด วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในภาพเขียนที่เปี่ยมด้วยความรู้สึก และเรื่องราว TheBoatingParty ของ MaryCassatt ภาพที่หลายคนอาจคุ้นตา แต่เชื่อหรือไม่ว่า เบื้องหลังความงดงามนั้น กลับซ่อนเร้นเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งแรงบันดาลใจ ความสัมพันธ์ และโอกาสครั้งที่สอง ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมเปิดม่านผลงานชิ้นเอกนี้ไปพร้อมกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 19 ณ ยุคสมัยที่การเป็นศิลปินหญิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย MaryCassatt เธอเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางค่อนข้างร่ำรวย ที่เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา แม้จะมีความสามารถและ passion ในศิลปะอย่างล้นเหลือ แต่สังคมในเวลานั้นกลับคาดหวังให้ผู้หญิงอย่างเธอแต่งงาน มีครอบครัวและอยู่บ้านดูแลลูกเท่านั้น ทว่าแมรี่นั้นกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป เธอปฏิเสธชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ และตัดสินใจมุ่งมั่นเดินตามความฝันในการเป็นจิตรกรอย่างเต็มตัว เธอเดินทางไปยุโรป เพื่อศึกษาศิลปะอย่างจริงจังในกรุงปารีส ที่ซึ่งเธอได้สัมผัสกับกระแสอิมเพรสชันนิซึมที่กำลังเบ่งบาน และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ